อืมอ่ะ อยู่ด้วยกันนอนทับกัน ครบเก้าวันนะคะเนี่ย นี่โหระพาอายุได้เจ็ดวันนะคะทุกคน นี่คือโหระพาที่โตอายุได้สามสัปดาห์แล้วนะคะทุกคน ใบแท้ก็เริ่มขึ้นมานี่เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ใบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็สามารถนำไปแยกต้นกล้าแล้วก็อนุบาลได้แล้วค่ะ ที่หนึ่งใช้นะคะ อันนี้เป็นดินที่ซื้อจากวิโกรนะ วิโกรก็จะมีส่วนของขายพวก ของใช้ทั่วไปสำหรับตกแต่งบ้านก็มีอาหารก็มีนะคะ แล้วก็อีกส่วนด้านนอกก็จะเป็นขายต้นไม้ดอกไม้เนาะ แล้วก็จะมีดินนะคะ ดินที่วิโกรก็จะเป็นแบบนี้นะ หนึ่งก็จะเอาไปทำการร่อนก่อนนะคะ เราก็จะมาทำการ ร่อนดินก่อนนะคะทุกคน ให้แบบ เศษอะไรอะไรเนี่ยก็จะเอานี่แหละร่อน ง่ายๆ นี่นี่ ist da.
Kann ich noch mal einmal abschneiden?
Hm?
Einmal nur abschneiden hier.
Ja.
Einmal aufmachen.
จากนั้นนะคะ ได้ดินร่วนๆแล้วเนาะ นี่ เราก็จะเอามา อันนี้เป็นไข่ไก่ค่ะทุกคน นี่ที่เราทานนี่แหละนะ หนิงเอามาบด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 เอาสากตำเลย แล้วก็มาผสมนะคะ นี่ ผสม โอเค แล้วก็มาผสมดิน ผสม เข้ากันนะคะ ดินเนี่ยจะแห้งนิดนึง เราทำให้ดินมีความชุ่ม ผสมน้ำลงไป นะคะ ผสมน้ำลงไป ให้ดินมีความชุ่มนิดนึง นั่นนะคะนี่ก็จะมีนี่ ถังพลาสติกขนาดประมาณนี้นะคะ เพราะว่าต้นเนาะต้นเขาใหญ่มากพอแล้วนะคะนี่เห็นไหมเราใช้กระถางกระดาษนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะแยกกระถางใหญ่กว่านี้ก็ค่อยรอเวลาสักนิดนึงให้รากเต็มกระถางนี่เราก็เปลี่ยนกระถางมันจะมีดินอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ ดินเนี่ยมันจะมีความเป็น กากมากกว่านี่ หนิงซื้อจากเนตโต้นะคะหนิงจะเอามา รอง ใต้ก้นตรงนี้ แทนถ้าใครมีที่เมืองไทยก็เป็นกากมะพร้าว อะไร ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปรองหลุมจะได้ซึมซับน้ำได้ดีนะ แล้วจากนั้นเราก็เอา ดินที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป ยังมี เศษมงเศษไม้ อืม เราก็จะมาทำการย้ายต้นกล้าของเราเห็นไหมคะ นี่ ถ้าเราจะดูยังไง เอ๊ะ เราจะย้ายตอนไหน เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ มีอยู่สี่ใบ แต่อันนี้มันก็โตพอนะคะ ที่แข็งแรงพอแล้วหนึ่งก็จะนับใบแท้ อันนี้เป็นใบเลี้ยงเนาะ อันนี้เป็นใบแท้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราก็ย้ายต้นกล้า ออกมาใช้ช้อน ตักเลยค่ะ ดูรากเขาด้วยเนาะ เดี๋ยวรากจะขาดนะคะ ตักมาพร้อมดินเลยนะคะ ทุกคนให้มีให้มีดินติดมาด้วยนะ นี่ ให้มีดินติดมาด้วยนะคะ ก็ขุดขุด นี่ ลงไปเลย อืม โอเค แล้วมามา มาช่วยแม่เหรอลูกเอ๊ะหนูจะช่วยแม่ทำอะไรเอ๊ะทำอะไรคะ ฮะ ใส่ลงไป นี่ ต้นเขายังอ่อนอยู่มากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย มันจะหักได้ง่ายต้องระวังหน่อยนะคะ ดึงดึงเขาก็ออกมาแล้วค่ะ แต่ขอให้มีดินติดมาสักนิดนึง นะคะ นี่ Ning จะไม่เอาไว้ข้างนอกนะคะทุกคนเพราะว่าอากาศยังไม่คงที่นะ ตกกลางคืนมาก็อากาศเย็น จะไป ไว้ในบ้าน แล้วเราก็จะมารดน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็พาเข้าบ้าน ไม่เอาไว้ด้านนอกนะคะด้านนอกยังหนาวอยู่ จะเอามาไว้ในบ้านนะคะทุกคนนะเดี๋ยวหนึ่งไปเอาอีกส่วนเข้ามาก่อน นี่ก็สามารถทำได้แล้วนะคะไปแยกเพราะว่านี่ก็โตพอละ อีกส่วนนี่เหมือนกันเดี๋ยวนี้จะไปทำต่อให้เรียบร้อย พริกนี่รออีกหนึ่งสัปดาห์นะคะทุกคนนี่ ตอนนี้กำลัง นี่ใบแท้เขาออกมาแล้วนะคะ เป็นใบที่สามที่สี่ เดี๋ยวขึ้นมาสักพักหนึ่งอีกหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะทำการ แยกต้นกล้าพริกไปอนุบาลกันทุกคนมีเยอะแยะเลยต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ นะ เยอะเลย มีต้นกระเจี๊ยบนะคะ นู่นอีกพริก นี่เราก็จะเอามาอนุบาลต้นกล้าโหระพานะคะ ไว้ในบ้านนะคะไม่เอาไว้ข้างนอกข้างนอกอย่างตอนนี้เย็นลงแล้วนะคะทุกคน เหลือกล้าผักอีกเยอะเลยดูพริกค่ะ โตพรึบมาแบบโอ้โหเต็ม กระถางน้อยๆนะคะเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ยังเหลืออีกเยอะเลยนู่น เดี๋ยวเอาไว้ถึงเวลาโตสักพักหนึ่งต้นกล้าแข็งแรงแล้วเราก็ค่อยมาเด็ดกันนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะแล้วก็มาปลูกผักโหระพางามๆกันค่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ Tschüss auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะดึงสติกลับมาค่ะทุกคน มาเก็บผักกัน <laughs> เก็บโหระพาก่อน โตละโอ้โหต้นใหญ่มาก ใจก็จะไปป่าแล้วโอ้อยากไปเก็บเห็ดอืมยั่วมากเลยโอ้ฝนตกชุ่มฉ่ำนึงเลยตอนนี้ฝนตกใส่กล้อง <laughs> เนี่ยก็ว่าจะมาเด็ดนะคะเดี๋ยวว่าจะทำขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาป่าเนาะพอดี มีท่านผู้ชมขอมาตั้งนานแล้วนะคะทีหนึ่งยังไม่ได้ทำเนาะก็รอแบบผักในสวนนี่มันเป็นดอกก็จะพามาเด็ดออกนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งโอ้ยฝนตกปล่อยๆเห็นไหมคะเวลาเป็นดอกแก่ๆแบบนี้เราก็จะเด็ดออกเนาะเดี๋ยวสักพักค่อยมาเด็ดกันนะคะเดี๋ยวอีกนี่นี่อีกพันหนึ่งก็จะเป็นนี่ของบาซิลิกุมของเยอรมันเนาะ นี่ ก็แตกพุ่มนี่เอาไปผัดอร่อยหรือตากแห้งก็ได้นะคะเนี่ยตากแห้ง